กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพ ยุคดิจิทัลรุ่นที่ สอง หรือ ไฮด้า สอง ที่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทางร่างกายและจิตใจนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาติดตามเทคนิคการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต รวมถึงสภาวะแวดล้อมที่ทุกวันนี้แย่ลงมากๆ ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ สอง ได้ตระหนักถึงพิษภัยของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดผลเสียกับอวัยวะในร่างกาย ได้จัดให้มีการบรรยายวิชาการในหัวข้อที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ และมลพิษทางอากาศกับโรคทางเดินหายใจ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้คนในครอบครัวห่างไกลโรค และมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีน คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อภาวะภูมิแพ้ แพ้ภูมิ ว่าภูมิแพ้ คือภาวะที่ร่างกายแพ้ต่อสิ่งแวดล้อม แพ้ต่อสิ่งที่สัมผัส เฉลี่ยพบประชากรเป็นภูมิแพ้ได้หนึ่งในสามคนทั่วโลก ทั้งนี้โรคภูมิแพ้พบได้เจ็ดโรค เช่น ภูมิแพ้ทางจมูก ภูมิแพ้ทางหลอดลม ภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้ทางตา แพ้อาหาร แพ้ยา และแพ้แบบช็อก จากสถิติตัวเลขโรคภูมิแพ้ทั่วโลก สี่ร้อย ล้านคน พบเป็นภูมิแพ้จมูก และอีก สามร้อย ล้านคนเป็นโรคหอบหืด โดยในส่วนของประเทศไทยประชากร สิบถึงสิบห้า ล้านคน พบเป็นภูมิแพ้จมูก โดยร้อยละยี่สิบของผู้ใหญ่เป็นโรคภูมิแพ้ทางจมูก ร้อยละสี่สิบของเด็กจะเป็นโรคภูมิแพ้ทางจมูก และร้อยละสิบเป็นโรคหืดค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติได้กล่าวต่อไปด้วยว่า โรคภูมิแพ้จมูกทำให้เกิดอาการหลากหลาย อาการหนัก มีอาการเรื้อรัง โดยมีปัจจัยมาจากพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และไลฟ์สไตล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดโรคภูมิแพ้ เมื่อไลฟ์สไตล์เปลี่ยน และสิ่งแวดล้อมแย่ ทำให้มนุษย์เป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้จะเห็นได้จากประเทศที่เจริญแล้ว อย่างเช่นในฝั่งประเทศยุโรป จะมีประชากรเป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดจากไลฟ์สไตล์เป็นตัวกำหนด เช่น การนอนดึก ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ออกกำลังกายน้อยลง อาบน้ำร้อนทุกวัน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้โรคภูมิแพ้อื่นๆ เช่นโรคหืด มีอาการเหนื่อยหอบ แน่นหน้าอก มักจะมีอาการไอเป็นชุด และเสมหะค่อนข้างเหนียว มีเสียงหวีดดังมาจากทรวงอก โรคภูมิแพ้ทางผิวหนัง เด็กเล็กจะพบได้ในแก้ม ข้อศอก เข่า ส่วนผู้ใหญ่จะพบมากที่มือ ข้อพับ และที่เท้าค่ะ ทั้งนี้วงจรที่ทำให้ภูมิแพ้ผิวหนังแย่ลงนั่นคือผิวแห้ง คัน เกา ผื่นแพ้ ส่วนสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เช่น อาบน้ำอุ่น น้ำร้อน อบซาวน่า สปา สบู่หอม สบู่ยา สิ่งระคายเคือง เครื่องสำอาง การขัดผิวพอกผิว ทำให้เซลล์อักเสบ และฝุ่น ซึ่งจากสถิติพบว่าคนไทยแพ้ไรฝุ่นร้อยละยี่สิบ ฝุ่นแมลงสาบร้อยละห้าสิบ และแมวร้อยละสามสิบค่ะ นอกจากนี้การแพ้อาหาร ทั่วโลก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านคนจะมีภาวะแพ้อาหาร พบบ่อยในเด็กร้อยละห้าถึงร้อยละแปด ส่วนผู้ใหญ่ร้อยละหนึ่งถึงร้อยละสอง อาหารที่คนไทยพบบ่อย เช่นนม ไข่ และแป้งสาลี อาการมักจะเกิดภายในเวลา สามสิบ นาทีนะคะ โดยผู้ใหญ่จะแพ้กุ้ง ส่วนเด็กจะแพ้นม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเรื่องของการแพ้อาหาร ก็ให้ใช้วิธีทดสอบทางผิวหนังด้วยการสะกิดแต่ห้ามทดสอบในรายที่แพ้แบบช็อก และใช้วิธีตรวจเลือดหาภูมิแพ้ ชนิด ไอ จี อี Antibody ที่สำคัญไม่ควรจะหลงเชื่อการตรวจเลือดตามโฆษณา นั่นคือการตรวจหาเลือด โดยการหา ไอ จี อี ต่ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ และทำให้ตีความผิดว่าแพ้อาหารมากมาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ได้แพ้เลยค่ะ วิธีเอาชนะภูมิแพ้ เราควรต้องดูแลสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ให้ปลอดโปร่งโล่ง ไม่มีพรมห้ามมีควันธูปควันบุหรี่ และต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่วมด้วย นอกจากนี้ยังต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทั้งหมั่นออกกำลังกายและไม่นอนดึก ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างไรก็ตามหากอาการภูมิแพ้ไม่ดีขึ้น เช่นมีอาการไอมาก ทานยาไม่ดีขึ้น กรนมาก นอนไม่อิ่ม กลางวันง่วงไม่สดชื่น เสมหะเหลืองเขียวเกิน เจ็ด วัน จมูกขัดแน่นประจำอยู่ข้างเดียว ไม่มีสลับข้างปากแห้ง ปากแตก อักเสบบ่อยๆ มีอาการหอบหืดร่วมด้วย ก็แนะนำว่าควรต้องพบแพทย์เพื่อรักษาภูมิแพ้ สำหรับคำแนะนำให้ห่างไกลโรคภูมิแพ้คือต้องปรับสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วงกลางคืนไม่ควรจะเปิดหน้าต่างนอน อยู่บ้านก็ให้เปิดเครื่องปรับอากาศที่สำคัญควรปรับไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หากมีอาการควรรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ควรชะล่าใจปล่อยทิ้งไว้ เพราะจะส่งผลทำให้เสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงเปี่ยมลาภแสงสายัน นายแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมสถาบันโรคทรวงอก อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ มลพิษทางอากาศกับโรคทางเดินหายใจ ว่ามลพิษในอากาศมีหลากหลายแบบ เช่น โอโซน ซัลเฟอร์ ไนโตรเจน และ พี เอ็ม เกิดจากความเข้มข้นของความผิดปกติในอากาศ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับอวัยวะในร่างกายโดยเฉพาะปอด ทั้งนี้ความแตกต่างกันระหว่าง พี เอ็ม สองจุดห้า กับ พี เอ็ม สิบ โดย พี เอ็ม สิบ เกิดจากควัน ฝุ่นโรงงานอุตสาหกรรม การระเบิดดินหิน และการพัดพาในอากาศ ส่วน พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจากการเผาป่า ควันเสียท่อรถยนต์ หลอมโลหะหนัก เนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นขนาดเล็ก สามารถทะลุทะลวงได้ลึกกว่าปอด เข้าไปถึงถุงลม ไหลเวียนไปถึงกระแสเลือด กระจายไปตามอวัยวะต่างๆ มีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายก็จะเข้าไปกระตุ้นอนุมูลอิสระ ทำให้อวัยวะในร่างกายเกิดการอักเสบ อาการที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น เคืองตา ไอ มีเสมหะ จาม น้ำมูก เหนื่อยหอบ มีการกำเริบของโรคพื้นฐาน เช่น โรคปอด หอบหืด มีผลระยะยาว มีโอกาสเสียชีวิตได้เร็วขึ้น เช่น โรคมะเร็งนอกจากนี้แพทย์หญิงเปี่ยมลาภยังกล่าวได้ว่าอันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า มีอันตรายตั้งแต่วันแรกที่สัมผัสไปจนถึงวันที่เจ็ด ส่วนแนวทางในการป้องกันตนเองต้องสวมแมส ควรใช้ เอ็น เก้าสิบห้า ที่มีวาล์วระบายลมออก เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน เปิดเครื่องฟอกอากาศในบ้านเพื่อให้เกิดอากาศหมุนเวียน เปลี่ยนอากาศ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ออกกำลังกายในที่ร่ม และดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อขับของเสียออกทางปัสสาวะค่ะ
เรายังมีสาระดีๆในการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมจากหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือ ไฮด้า สอง มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ